ระยะยาวนะคะเพราะฉะนั้น
ครับกินผักผลไม้เยอะๆนะครับ
ค่ะถัดไปค่ะมีสายจากคุณอรรณพนะคะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
คุณอรรณพเชิญเลยครับมีปัญหาอะไรเชิญเลยครับอายุเท่าไหร่ครับ
อ๋อ34ครับ
เชิญเลยครับมีคำถามอะไรเชิญเลยครับ
อ๋อฉีดวัคซีนเข็มแรกครับลงทะเบียนยังไม่ได้เลยครับ
อยากจะฉีดใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณเป็นคนไทยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
มีบัตรประชาชนนะบ้านอยู่ไหนครับ
อยู่แถวประชาสงเคราะห์ซอย4ครับ
ประชาสงเคราะห์ซอย 4
ประชาสงเคราะห์
ดินแดงครับ
ดินแดงนะ
ครับ
เดี๋ยวคุณ ไปที่เขตเลยนะบอกอยากจะฉีดนะ
ค่ะ
ให้เขาจัดให้หน่อยนะ
ไม่แต่ว่า
หรือคุณจะไปที่ไอสถานีกลางบางซื่อก็ได้คุณเข้าไปเลยบอกยังไม่ฉีดสักเข็มเลยขอฉีด แต่จริงๆแล้วตอนนี้
คุณ
อ๋อ
เขาให้ลงทะเบียนคุณไม่ได้สนใจเลยนะผมอยากจะต่อว่าคุณจังเลยนะ
ใช่คุณอนบได้ลงทะเบียน <laughs> คุณหมอใจเย็นๆคุณอนบได้ลงทะเบียนอะไรไปหรือเปล่าคะ
ผมว่าอยากจะต่อว่าคุณเพราะเขาให้ลงทะเบียนคุณไม่ลงทะเบียนเลยอ่ะ
ลงแล้วไม่ได้เลยครับล่าสุดก็ลงวันจันทร์ก็ไม่ได้
ทำไมไม่ได้ เนี่ยเขาฉีด
เขาให้ลง9 โมง9 โมงลง ครับ
อ๋อ
คุณเดิน
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลง
ไปเซเว่นอีเลฟเว่นดิไปเซเว่นอีเลฟเว่นที่ใกล้บ้านอ่ะบอกขอลงทะเบียนตอนที่เขาให้ลงอ่ะ ตอนนี้มันลงไปหมดแล้วนะเอางี้คุณไปที่เขตเลยนะแล้วโทรไปเขตก็บอกอยากฉีดแล้ว นะ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวหลังไมค์จดเบอร์โทรอะไรไว้หน่อยนะเดี๋ยวโทรให้เรียกไปฉีดที่ใดที่หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมจัดให้นะ
เดี๋ยว ค่ะ จริงๆตอนนี้มันมีหลายหน่วยบริการ
อ๋อ
โอ้ยเขาฉีดกันจนจะครบ 100% แล้วคุณไปอยู่ไหนเนี่ย
เลยนะ ค่ะ <laughs>
คุณป่วยหรือยังครับป่วยโควิดหรือเปล่า
อ่า
เพิ่งหายมาครับเลยจะหาฉีดนะครับ ได้3 เดือน
อ๋อ
อ๋อคุณเป็นแล้วหายมาแล้วใช่ไหมกี่เดือนแล้วหายมากี่เดือน
กว่าแล้วครับ ใช่ได้ 3เดือนกว่าแล้วครับจะ4 เดือนแล้วครับ
นั่นแหละต้องไปฉีดแล้วล่ะโอเค
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวติดต่อกลับ
เดี๋ยวคุณก็หลังไมค์ก็ติดต่อเบอร์โทรไว้นะแล้วก็เดี๋ยว1330โทรไปหน่อยนะ1330ขอ
ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
โทรไปเลยขอสปสช.บอกว่าอยากจะฉีดวัคซีนทำไงเ
ครับผม
แต่จริงๆอ่ะโรง
ดี๋ยวเขาหาคุณจะได้นะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคุณไม่ต้องไปกลัวแล้วนะคุณเป็นโควิดมาแล้วนี่คุณ ไม่เป็นอะไรมากแล้วถึงจะติดก็ไม่เป็นอะไรมากแล้วภูมิต้านทานคุณสูงก็ฉูดอยู่แล้วนะ
ได้ค่ะคุณอนพเดี๋ยวเราติดต่อกลับไปนะคะลองไปติดต่อ1330หรือว่าจริงๆโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็มีนะ
ครับ ครับ
ที่จะมี
ครับผมขอบคุณครับ
โรงพยาบาลสถานีกลางบางซื่อหลายที่เลยค่ะ
สถานีบางกลางบางซื่อไปเถอะแล้วบอกว่าหมอประเทศให้มาฉีดวัคซีน อ้างชื่อผมเลยนะ
อ๋อครับผม ครับ
ค่ะโอเค
ขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ โอ้
ครับ
เคยติดโควิดคุณหมอ
ยังมีถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องที่ผม
วันนี้